ท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งจะเห็นได้จากรายได้ของแต่ละกระทรวงทั้ง ยี่สิบ กระทรวง ที่สำนักงบประมาณ มีการประมาณการรายได้ของกระทรวงทั้งหมดในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีทั้งกระทรวงที่ได้รายได้เพิ่มขึ้น และกระทรวงที่มีรายได้ลดลง เมื่อเทียบกับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยรัฐบาลได้กำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่ายจำนวน สามล้านหนึ่งแสนล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ลดลงจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อให้หน่วยรับงบประมาณมีงบประมาณรายจ่ายเพียงพอในการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ให้สอดคล้องกับสภาวะการทางเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันโดยมีการประมาณการรายได้สุทธิจำนวน สองล้านสี่แสนล้านบาท และกำหนดวงเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณจำนวน เจ็ดแสนล้านบาท ซึ่งการขาดดุลงบประมาณจำนวนดังกล่าว ยังอยู่ในระดับที่ไม่ส่งผลกระทบต่อวินัย และสถานะการคลังของประเทศในระยะยาวสำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จัดสรรท่ามกลางการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้ การจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานระดับกระทรวงนั้น ภาพรวมถูกปรับลดงบประมาณลงเกือบทุกกระทรวง มีเพียง สาม กระทรวงที่ได้รับเพิ่มจากปีที่แล้ว ได้แก่กระทรวงการคลัง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงพลังงาน และกระทรวงที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณสูงสุด ห้า กระทรวงได้แก่ กระทรวงศึกษาธิการวงเงินกว่า สามแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาท กระทรวงมหาดไทยวงเงินกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท กระทรวงการคลังวงเงินกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท กระทรวงกลาโหมวงเงินกว่า สองแสนสามพัน ล้านบาท และกระทรวงคมนาคมวงเงินกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ทั้งนี้การจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศให้สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติและแผนแม่บท โดย หก ยุทธศาสตร์สำคัญคือยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริการจัดการภาครัฐ วาสนาตระเกตรายงาน